สนับสนุนโดยศูนย์อารีไฟเบอร์
อันนี้เป็นหนังสือที่ธนัทบอกกับผมก่อนเข้ามาว่าอ่านก่อนนอน
อ่านก่อนนอน
เป็นหนังสืออ่านเล่นดูข้างในเล่นๆไหมฮะคือกลัวจะทับตาย
อันนี้คือตอนที่ไวรัสมันเริ่มมา attachment ก็คือมันไปเกาะตัวเซลล์ปล่อยตัว RNA หรือ DNA ของมันเข้าไป แล้วก็เข้าไปเป็นเปลี่ยนเป็น factory อ๋อ นี่ก็คือเป็นตัว structure ของตัวปีกหรือแขนหรือว่าครีบเขาคือเขาสังเกตว่ามันมีข้อ คล้ายคลึงกันระหว่างทั้งสามอย่างนี้คือค้างคาว ปลาวาฬแมว แล้วก็มนุษย์
ตอนนี้เขาเรียน โครงการของ Harvard กับ MIT เขาจอยกัน
เข้าไปดู
เข้าไปดู
ชอบ
ฮะลงทะเบียนโดยไม่ใช่เข้าไปดูธรรมดาลงทะเบียนเพื่อจะเอา certificate
ลงทะเบียนด้วย ตัวแค่นี้เรียน Harvard MIT แล้วเหรอชอบบิลเกตไหม
ชอบ
เป็นคนที่เอาด้านวิทยาศาสตร์ แล้วก็เอาธุรกิจมาคู่กันได้
เด็ก10 ขวบให้คำจำกัดความของบิลเกต ชื่นชมเป็นไอดอลไหม นะฮะมีใครอีกไหมที่เป็นไอดอลของเรา
อันนี้โบราณหน่อย
มีโบราณ
โบราณหน่อยจีนนะ นักธุรกิจจีน
โทษนะฮะอันนี้ฝรั่งจ๋าเลยนะฮะ กฎทองการค้าของเถาจูกง
อันนี้จีนนะ
การ์ตูนจีนชุดสุดยอดวรยุทธธุรกิจสู่การเป็นนักบริหารมืออาชีพ
อันนี้อ่านแล้วอ่านอีกอ่านซ้ำ
อ่านแล้วโอ้โหที่เขาอ่านตั้งแต่
ชอบเหลือเกินตั้งแต่เด็กๆ
4-5 ปีที่แล้วฮะ
อ่านตั้งแต่4-5 ปีที่แล้ว
ฮะ
5 ขวบ
ฮะ
สนุกตรงไหน จงเลือกสรรสินค้าอย่างชาญฉลาดเป็นไงสนุกตรงไหนอ่านเล่าให้อาฟัง
คือมันมีหัวข้อด้านการค้ามัน present ด้านเป็นการ์ตูนด้วยไง
มหาเศรษฐีขี้ไม่เหนียว นะ
แต่ผมรู้สึกว่าคนกลางนี่น่าจะขี้เหนียว
คนกลางคือใคร
จอร์จโซรอส
จอร์จโซรอสคนนี้
ที่ มาปั่นหุ้นประเทศไทยตอนฟองสบู่แตกเนี่ย
นั่นไงคนนี้ใครรู้อยู่แล้ว
บิลสตีฟจ็อบส์
อันนี้
บิลเกตส์
อันนี้
วอร์เรนบัฟเฟต
อันนี้
แจ็คเวลส์
เอาไหนบอกว่าจะชีวะเคมีตกลงเอาไงแน่
แล้วทุกวันนี้ดูกราฟวิเคราะห์ราคาทองคำโลก
จะดูทำไม
ช่วยคุณพ่อวิเคราะห์
เจ้าคุณพ่อ
โอ้แนวโน้มทองเป็นไงธนัท วิเคราะห์ให้อาฟังหน่อยสิแนวโน้มราคาทองเป็นยังไง
ก็ส่งๆขึ้นขึ้นลงลงอยู่แถว 1,600 ดอลลาร์อะไร
เนี่ยตอนเนี้ยใช่
1,600 กว่าๆแถวเนี้ย
มันเกิดอะไรขึ้นก่อนหน้านี้ที่มันหวือหวาไหนเล่าให้ฟังหน่อย
ก็น่าจะเป็นเรื่องตัวที่ถ้ามันขึ้นสูงๆเนี่ยก็แปลว่าตัวราคา ลงคงจะเป็นตรงยูโรโซนนะที่กรีซไซปรัสอะไรแถวนั้นนะ ที่ปัญหาอยู่
เกิดวิกฤตไซปรัสที่กรีซ
ครับ
นะฮะแล้วพอแล้วยังไงฮะ
แล้วคนเขาก็ต้องแหกขายกันไงเพราะเงินมันจะเริ่มตกแล้วมาซื้อทองเพราะทองมันเป็น ว่ากันว่าน่าจะเป็นอันที่ค่อนข้างเข้มแข็งที่สุดแล้ว ไอ้ทองกระดาษ
แล้วมีอยู่ช่วงหนึ่งทองลงอ่ะก่อนหน้านี้ไม่นานอ่ะเกิดอะไรขึ้น
ก็คือทุกอย่างมันดีขึ้นเนี้ยมันธุรกิจมันเหมือนจะดีขึ้น เดี๋ยวมันก็ใครสักคนทำไว้ลาย
ไว้ลายคืออะไรฮะ
คือเขาเรียกโกหกสีขาวก็คือพูดว่าเหมือนว่า เงินตัวธุรกิจมันเหมือนกำลังขึ้นนะ
พอธุรกิจดีปุ๊บคนก็ไม่สนใจทอง เอาเงินมาลงทุน
คือ เอาก็คือจะขายทองแล้วเอาเงินมาลงทุนหุ้นหรือว่าซื้อ
พันธบัตร
พันธบัตรอะไรพวกนั้นนะ
10 ขวบฮะ นี่ไม่ได้นัดแนะกันมาก่อนนะฮะผมลองถามเลยนะฮะเนี่ยท่านผู้ชมอาจจะมองว่าชีวิตของเด็กคนหนึ่งเอ๊ะมีแต่วิทยาศาสตร์เศรษฐีอะไรต่างๆเจงกิสข่าน
ไม่
เล่าเรื่องราชาธิราช
ในหลักสูตรเขามีแค่บทเดียวแต่ผม
อ่านตั้งแต่ต้นจนจบ
ชอบอ่านทั้งเล่มคือบางบทเดียวแล้วมันไม่รู้เรื่องอะว่าเรื่องมันที่มาที่ไปเป็นยังไง
แล้วมันเป็นยังไงไหนเล่าสั้นๆ
คืออันนี้มันจะพูดถึงเรื่องกษัตริย์มอญตั้งแต่มักกะโทตอนป .6 เราจะเรียนมักกะโทแล้วก็ตอนม.1 จะมีเรียนเรื่อง
อืม อืม
สมิงพระราม
อืม
เพราะสองตอนแต่ในเรื่องค่อนข้างยาวอะ
อืม เพราะฉะนั้นเราก็เลยต้องมาอ่านเอง
อ่านทั้งเล่ม
เล่าเรื่องราชาธิราชทั้งเล่มเลย
ครับ
อ่านจบยัง
จบแล้วครับ
สนุกไหม
สนุกครับ
เล่าเรื่องรามเกียรติ์ นะคงไม่ต้องอธิบายว่าคืออะไรยังไง
ก็แบบนี้เหมือนกัน
คงแบบเดียวกัน คือรู้ตัวละครบางตัวบางตอนแล้วไม่พอ
ไม่สนุก
ไม่สนุก
ไม่รู้ที่มาที่ไปอะว่าอ้าวสรุปตรงนี้อ้าวจบไปไหนต่อ
อืม
มายังไงตัวละครตัวนี้โผล่มาได้ยังไง
อืม
และหนังสือลักษณะเนี่ยแม่จะเป็นคนเลือกเพราะว่ามีความรู้สึกว่า เด็กสมัยใหม่จะมานั่งอ่านโคลงกลอนกันทั้งเล่ม
อืม
มันก็แปลความลำบากใช่ไหมคะ
คงไม่ไหว
อืม
เพราะฉะนั้นพอมีหนังสือในลักษณะนี้
ก็ จะมีกลอนเป็น part ๆนะครับบางท่อนที่มันสำคัญก็จะมีกลอนโผล่ขึ้นมา
เพราะฉะนั้นเขาก็ได้เรียนซึมซับวิถีแห่งวรรณคดีไทยเท่าที่จำเป็น
คุยเฟื่องเรื่องพระอภัยมณี
มีเหมือนกันค่ะ
อันนี้นี่คือการขยายรายละเอียดแล้วนะฮะ
ฮะ ย่อยเลยฮะย่อยแล้วก็
ก็ย่อย
คือละเอียดยิบอ่ะ
คือรู้ตั้งแต่ต้นจนจบก็จะรู้หมดแล้วก็โครงกลอนตรงไหนที่มีอรรถรสทางวรรณคดีเพราะๆเนี่ยก็จะอยู่ตรงนี้เขาก็ได้เรียนรู้พวกนั้นด้วย
ก็จะโผล่ขึ้นมา
พ่อเลี้ยงมายังไงฮะเนี่ย
ก็เรียกเหมือนเด็กธรรมดาใช่ค่ะ
ใจว่าเขามีพรสวรรค์ใช่ไหม
เขามีพรสวรรค์แล้วก็สภาวะแวดล้อมด้วยละมั้งคะที่เอื้อให้เขาเรียนรู้
อืม
เพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นความคุ้นเคย
จริงๆอย่าไปคิดว่าพรสวรรค์นะความรู้สึกของผมคือเนื่องจากเราคุยกับเขาอยู่ประจำไม่ว่าเรื่องอะไรเนี่ยนะฮะเราคุยกับเขาอยู่เรื่อยๆ
อืม
พอคุยเขาเรื่อยๆเขาก็รู้
อะไรพวกนั้นอ่ะ
เรื่องธุรกิจเนี่ยเขาศัพท์เขาบางตัวเขาไม่รู้เนี่ยเขาก็เริ่มถามเราว่า EBIT นี่คืออะไรป้าป้าอะไรเงี้ยนะครับผมก็บอกอ๋อนี่มัน
อืม อืมอืมอืม
earning before interest and tax
อืม
ใช่ไหมครับถ้าอย่างนี้ออกมาเนี่ยแสดงว่าเขามีกำไรอย่างนี้แสดงว่าขาดทุนก็ต้องอธิบายเขาฟัง
อืม อืม
เนี่ยอย่างเงี้ยไม่ได้พรสวรรค์หรอกครับมันเป็นพรแสวง
เขาจะพยายามจะเสาะหา
เสาะหา
ความรู้ต่างๆเพราะฉะนั้นครอบครัวก็จะมีส่วนคือบรรยากาศที่เอื้ออำนวย แต่จะมีกี่คนแล้วฮะที่มีความสนใจเรื่องอย่างนี้ฮะ
ผมว่าเด็กเด็กแทบทุกคนนะฮะสนใจเพียงแต่ว่าพ่อแม่ไม่ได้ให้เวลากับเขาเต็มที่
อืม
คือเวลาเขาอย่างสมมติให้พี่เลี้ยงเลี้ยงเนี่ยเวลาเขาสงสัยอยากจะถามอะไรเนี่ยพี่เลี้ยงตอบได้ไหมไม่ได้ฮะ
อืม
เนี่ยแต่นี่เขาอยู่กับเราเราตอบได้เราตอบถ้าตอบไม่ได้เราบอกเดี๋ยวใจเย็นๆเดี๋ยวเราไปหาเพราะงั้นเราก็ต้องหา
เดี๋ยวเราไปหาข้อมูล
ผู้เชี่ยวชาญอย่างวิทยาศาสตร์เนี่ยพอเราไม่รู้
อืม
เรา ก็ติดต่อผู้เชี่ยวชาญ
อืม
ผู้เชี่ยวชาญก็สงสัยว่าคำถามที่เราถามไปเนี่ยมันของเด็กเหรอ
อืมอืม
ก็ขอดูตัว
เขาขอดูตัว
อืม
พอเขาขอดูตัวขึ้นมาเขาก็คุยกับลูกเฮ้ยโอ้ทำไมรู้เยอะขนาดนี้อ่ะ
อืมอืมอืม
เฮ้ยเรามาทำงานจริงๆดูไหมอะไรเงี้ยก็ชวนกัน
เขาสนใจวิทยาศาสตร์มาตั้งแต่กี่ขวบคุณพ่อ
แล้วตอนเขาอยู่ป .2
เราเริ่มเห็นแววตอนป.2
ป.2 นั้นกี่ขวบอ่ะ6 ขวบได้ไหม
7 ขวบค่ะ
7 ขวบ
7 ขวบก็หลังจากมออกรายการผมนิดหน่อย
7 ขวบ
อ่าฮะ
ถูกไหมฮะ
ค่ะ
ใช่ฮะ
ตอนนั้นยังไวโอลินกับ
เราซึ่งเราพ่อแม่เนี่ยตอนนั้นเรายังไม่ได้คิดด้วยซ้ำว่าลูกมีแววทางวิทยาศาสตร์แต่มีอาจารย์
ไม่มีเขาเลยในตอนนั้นเนี่ย
เราไม่มีเขาแต่อาจารย์วิทยาศาสตร์ท่านหนึ่งเนี่ยเจอธนัทตั้งแต่5 ขวบอาจารย์บอกเราตั้งแต่ตรงนั้นแต่เราก็ไม่เก็ตซึ่งอาจารย์เนี่ยเริ่มเห็นแล้วท่านอยู่ที่สสวท.ท่านเริ่มเห็นแววแล้วท่านก็ส่งหนังสืออ่านเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์เนี่ยมาให้
ต่อ โอ้มาปึกมาเริ่มเลยเป็น
ตั้งหนึ่งตั้งแต่นั้น
แล้ว
ตั้งเลย
มาเนี่ยธนัทอ่าน
อ่านเป็นบ้าเป็นหลังเลย
งานทางวิทยาศาสตร์ ค่ะ
โอ้อ่านกันอยู่ชนิด
ไม่แล้วทำไมรักการอ่านเหลือเกิน
เราทั้งสองคนเป็นคนชอบอ่านเป็นคนเรียนหนังสือ
พันธุกรรมมั้งครับ
พันธุกรรมเอาถามธนัทก่อนทำไมชอบอ่าน นี่แม่มาบอกอาว่าไปทำอะไรไว้ตามร้านหนังสืออะ ไปทำอะไรไว้ ไปอ่านเขาหมดร้านเลยใช่ไหม
เป็นชั้นๆเนี่ย
แล้วไปยังไงไปยืนอ่านเหรอ
นั่งเลย
มันสนุกไหมอารมณ์อ่าน
ก็ คือมันผ่อนคลายอะ
คือถ้าผมอ่านหนังสือเนี่ยนะ
งงอะ มันยิ่งเครียดนะ
บางเล่มที่หนูอ่านเนี่ยนะ
มันยิ่งเครียด
คือผมจะหาความเครียดใส่ตัวหรือยังไงแต่อ่านแล้วมันเป็นการผ่อนคลาย
แต่พ่อบอกยานอนหลับ
พ่อบอกยานอนหลับใช่ไหมฮะแต่ธนัทอ่านแล้วยิ่งสนุก
ใช่
ก็เล็กๆเนี่ยค่ะป.1 ป.2 แม่ก็ถามบอกอ่านหนังสือไปกี่เล่มลูกก็บอกแม่อย่าถามว่ากี่เล่มต้องอ่านว่าผมอ่านไปกี่ชั้นแล้ว ผม
นับเป็นเชลฟ์
เป็นเชลผมว่ากันเป็นชั้นๆ
เป็นเชล
อ่านหมดเรียบห้องสมุดโรงเรียน
จริงๆมันไม่มีเคล็ดลับอะไรมากหรอกฮะวิธีทำให้เด็กอ่านหนังสือมากๆเนี่ยนะครับคือตั้งแต่เด็กเล็กๆเนี่ยเราต้องฝึกเขาก่อนตั้งแต่รู้จักการฟัง
อืม อืม
คือพ่อแม่พูดให้ลูกฟัง
อืม
แล้ว ถ้าเราพ่อแม่พูดประจำเนี่ยไม่กี่เดือนหรอกครับประมาณสัก 7-8 เดือนเนี่ยถ้าไม่มีพิการอะไรสักอย่างนะฮะ 7-8 เดือนเนี่ยรับรองลูกพูดเพราะงั้นพอฟังเสร็จลูกก็จะพูด
อืม
พอพูดเนี่ยนะครับ พ่อแม่
อืม
เล่าอะไรให้เขาฟังเนี่ยมันไม่ทันใจเขาละเช่นเล่านิทานอะไรไม่ทันใจเขาเขาอยากจะรู้มากกว่าสิ่งที่เราว่าเราอ่านเขาอ่านเองนะตอนเนี้ย
อืม อ่าน อืม
เราก็ต้องหาหนังสือวางใหม่ๆผมก็ไม่รู้หนังสือมีเยอะแต่ด้วยความเป็นเจ้าระเบียบผมก็จะจัดหนังสือ
เป็นระบบอ่ะ
เป็นระบบ
ลูกไม่หยิบ
ถ้าเป็นระบบลูกไม่หยิบ
เพราะลูกกลัวเดี๋ยวออกมาแล้วป้าป้าเอ็ดเอาอ่านนะไม่ว่าแต่นี่มันกลับเข้าจากเดิมไม่ได้
เอากลับคืนลำบาก
เพราะงั้นตอนหลังผมก็เลยปล่อยเขาไปวางที่ไหนก็ปล่อยเขาวางเขานั่งแปะตรงนี้ก็จิบหนังสือขึ้นมาอ่าน พอจะลุกเขาก็วางไปนั่งตรงนู้นเขาก็ไปหยิบที่นู้นอ่านมันก็อ่านกันอย่างเงี้ยอยู่ประจำ
อืมอืม
เพราะฉะนั้นพอเราพัฒนาเขาได้ว่าตั้งแต่ฟังพูดอ่านแล้วตอนนี้เริ่มพัฒนาเรื่องเขียนละ
เขียน เรื่องเขียน
ตอนนี้นะฮะ
เป็นขั้น
เรื่องการเลือกหนังสือดิฉันขอเสริมนิดนึงค่ะคือเวลาเลือกหนังสือให้ลูกดิฉันเป็นคนเลือก
อืม
เพราะฉะนั้นเมื่อสมัยลูกเล็กๆเนี่ยดิฉันจะสกรีนว่าหนังสือเล่มนี้เหมาะกับเขาหรือเปล่า
อืม
สิ่งที่จะไม่มีคือคำพูดที่รุนแรง
อืม
พฤติกรรมที่รุนแรง
อืม
นะคะคำพูดที่ไม่เหมาะสมส่อเสียดถากถาง
อืม อืม อืม
ซึ่งหนังสือการ์ตูนส่วนหนึ่ง
มี
จะมี เพราะฉะนั้นเราจะสอนลูกตั้งแต่เล็กเลยว่าคำพูดเหล่านี้เนี่ยมันไม่เหมาะนะลูก
และส่วนใหญ่จะชอบจ่ายหน้าว่าเป็นวิชาการ
วิทยาการ ซึ่งพ่อแม่ส่วนหนึ่งซื้อด้วยคิดว่าหน้าปกมันเป็นวิชาการ แล้วก็ให้ลูกโดยที่ไม่รู้ว่าสิ่งที่อยู่ในหนังสือเหล่านั้นเนี่ยมันจะซึมซับเข้าไปอยู่ในลักษณะนิสัยของลูก
ความก้าวร้าว
อืม
การใช้ถ้อยคำหยาบ
ใช่ค่ะ
ใช่ใช่ใช่
คาย
ใช่
การเยาะเย้ยถากถาง
ใช่ค่ะ
อืม
ซึ่งไม่ใช่คุณสมบัติที่ดี
อืม
ถูกค่ะ
เขาจะถูกบอกเลยว่าอย่านะ
อืม
ตั้งแต่เล็ก เพราะฉะนั้นเขาจะพอเขาเริ่มเลือกหนังสือเองเขาก็จะรู้ว่าหนังสือลักษณะไหนไม่เหมาะสำหรับเขา
แล้วใคร